สวัสดีคร
สวัสดีค่ะตินาครับ
ั บ โบค่ะเอ้ย
เฮ้ย
โบครับ
ตินาค่ะ วันนี้ก็เรามาพบกับเรานะคะสองคนนะคะ เราจะมาพาเที่ยวที่ตลาดน้ำในย่านฝั่งธนนะคะ อยู่จรัญสนิทวงศ์จรัญซอย3นั่นเองค่ะ ชื่อว่าตลาดน้ำ
คลองบางหลวง
หลวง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 เอ้ย
เอ้ย ถึงแอคโคเลยเหรอ่ะเนี่ย
โอ้โห วันนี้เรามาพาเที่ยวกันนะคะ ในบรรยากาศที่อยู่ในเมืองกรุงนะคะ แต่มีบรรยากาศที่ชิลๆมากนะคะ อยู่ในจรัญสนิทวงศ์นะคะ
ใช่
ซอย3นั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเที่ยวชมที่นี่กันนะคะ
เราไปกันเลยปะ
ไป
ปะ พี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่สวัสดีครับ โหพี่วาดรูปสวยมากเลย
ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ว่า อยากจะสัมภาษณ์อะค่ะว่าพี่อยากมาทำวาดภาพที่นี่มากี่ปีแล้วเหรอคะหรือว่าเพิ่งเริ่ม
อ๋อเพิ่งเริ่มเข้ามาเริ่มทำที่นี่6 เดือนครับ
เรื่องนี้พี่รู้จักสถานที่ตลาดน้ำคลองบางหลวงมานานพอสมควรหรือยังครับ
ก็รู้จากรุ่นพี่ที่บ้านศิลปินนะครับเขาแนะนำ
อ๋อเขาแนะนำมาอีกที
ว่ามันมีตลาดน้ำตรงนี้ ก็เลยชวนกันมาเปิดร้าน
อ๋อ แล้วบรรยากาศที่นี่มันเป็นยังไงบ้างเหรอครับพี่พอดีผมก็เพิ่งมาไม่นานเนี่ยครับ
ก็ วิถีชีวิตก็แบบเรียบๆง่ายๆนะไม่คิดว่ามันจะอยู่ในกลางกรุงเทพด้วยซ้ำไปแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่นี่ก็คล้ายๆอาชีพเดิมๆของเขาที่เคยอยู่มา เมื่อสมัยก่อนเป็นตลาดที่เรียบง่ายๆคนมาบ้าง พอสมควรนะครับ อย่างทางนี้เป็นทางที่เรือนักท่องเที่ยวต่างชาติจะผ่านบ่อย
เขาเริ่มจากตรงไหนอะคะตลาดเรือนักท่องเที่ยวอะ
เขาจะเข้ามาจากทางเข้าตรงคลอง ด้านแถวปากคลองตลาดทางนู้นนะ
ปากคลองตลาดเลยเหรอครับ
เขาจะเรือเขาจะเข้ามาคลองเรื่อยๆผ่านวัดปากน้ำผ่านอะไรเข้ามา
อ๋อ
ทางนี้
นี่ครับก็มาถึงร้านกาแฟบางหลวง ก็
Yeah, superstar, right?
ตอนนี้ก็ เราได้ผู้โชคดีหนึ่งคนครับผมใช่ครับเอาละครับผม
ป้าอยู่มา 23 ปีแล้วป้าอยู่ช่วยเหลือจากของบ้าน
ที่นี่เลย
เออ
บ้านหลังนี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอาแล้วเมื่อก่อนป้าได้ทำอะไรอะคะ
ก็เป็นแม่บ้านนะคะ
อย่างนี้ป้าก็ต้องเห็น ความเป็นมาสมัยก่อนนะครับป้า
ก็เห็นบ้าง
แล้วอย่างนี้โหสมัยก่อนกับปัจจุบันนี่มันแตกต่างกันมากหรือเปล่าครับ
ก็ไม่ต่างนะตรงนี้ก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่อ่ะก็เมื่อมาแตกต่างก็เมื่อประมาณ3 ปี4 ปีหลัง
เพิ่งจะมาบูม3 ปี4 ปีหลังแล้วสมัยก่อนนี่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ้างหรือเปล่าครับ
ไม่มีค่ะมันเป็นบ้านอยู่อาศัยบ้านนั้นก็เป็นบ้านของคุณยายประไพเขาแก่มากเขาก็เลยไปอยู่กับลูกหลานข้างนอก
อ๋อที่เขาขายให้กับอาจารย์เสรีทีวี
ค่ะ
อ๋อ
แล้วอยากจะทราบว่าป้าต้องการให้มีคนมาประชาสัมพันธ์ในคลองบางหลวงนี้หรือเปล่าคะแบบว่าอยากให้มีคนนักท่องเที่ยวมาเยอะหรือว่าขอให้เป็นอย่างนี้
ก็ข ของเป็นอย่างเงี้ยเรื่อยๆแต่ก็ให้มาเรื่อยๆอะไรเงี้ยไม่ต้องมากอะไรมากมายอะไรเงี้ย
ก็อนุรักษ์เอาไว้ให้มันแบบว่าไม่เยอะเกินไป
เพราะว่าค่ะ ค่ะเพราะว่ามาเยอะมันก็ไม่มีอะไรมันก็มีนิดหน่อยเองก็ต้องอะไรเงี้ย
อืม
แล้วอยากให้หน่วยงานอะไรที่เข้ามาช่วยไหมคะ หรือต้องมีทีมมา
มาปรับปรุ งหรือ
ก็อยากเวลาตรงไหนพังก็มาซ่อมให้อะไรเงี้ยเขาจะไม่มาอย่างนี้ด้วยเขาก็จะ
อ๋อ
ทำเขื่อนให้เราหมดเลยรื้อของเราอะไรเงี้ย
อ๋อคือแบบว่าป้าอยากให้มันยังมีกลิ่นไอความเป็นโบราณอยู่ใช่ไหมป้า
ใช่
อ๋ออืม
ค่ะงั้นก็ขอบคุณมากนะคะ
แต่ ครับขอบคุณครับ งั้นเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อ
ต่อ
ยกเว้นวันพุธพวกเราหุ่นละครเล็กคลองบางหลวงคณะคำนายนะครับผมนพดลหงศรีสกุลจิ๋วคำนาย
ตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่ จะแสดงแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ ทำหน้าที่พิธีกรและนักแสดง ลำเพลงเดียวนี่นะเหนื่อย เมื่อคืนไปไหนมาดิ้นทั้งคืนไม่เหนื่อย การทำตายใหญ่กันนะเมื่อคืน กลางคืนน่ะตาสว่าง พอเวลาทำงาน
หลังจากที่เราเดินทางกันมาอย่างเหน็ดเหนื่อยก็ คงมาทิ้งท้ายตรงนี้แหละครับก็คงจะแบบว่ากิจกรรมนี้คงเป็นกิจกรรมสุดท้ายก็อยากจะฝากตลาดน้ำคลองบางหลวงให้กับเพื่อนๆได้รู้จักครับถึงอาจจะเป็นตลาดที่ไม่ใหญ่โตมากแต่ ที่นี่เขาอบอุ่นกันทุกคนเลยครับ เนอะตินาเนอะ
ใช่
ก็ ที่จะว่าที่นี่ก็ ทุกคนก็มีน้ำจงน้ำใจ แล้วก็ ที่สำคัญคือของไม่แพงครับผม กิจกรรมน่าสนใจครับผม
งั้น ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ
ครับผมบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
โหเต็มปากคุณเลย